สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับผมเอาซิม DTAC มานะครับเพิ่งไปซื้อมาใหม่เลย แล้วก็จะมาทดสอบนะครับ ทดลองสมัครอินเทอร์เน็ตตัวหนึ่งนะครับสำหรับค่าย DTAC เนี่ยว่ามันจะเป็นยังไง นั่นก็คืออินเทอร์เน็ตความเร็ว 20 เมกะบิตนะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับสำหรับซิม DTAC แล้วเนี่ยมันจะสมัครเน็ตตัวนี้นะครับที่ผมจะสมัครเน็ตตัวนี้นะ ความเร็วความแรงเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ ผมก็จะทดสอบให้ท่านผู้ชม ให้ทุกๆคนเนี่ยได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะ test speed ให้ดูกันก็แล้วกันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ โปรตัวนี้นะ ราคามันแสนประหยัดมากๆเลยก็คือ 299 บาท ซึ่งจะถูกกว่า True นะ True เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ 300 บาทนะครับ แต่อันนี้ถูกกว่า 1 บาท เฮ้อไม่ธรรมดานะครับ ถูกกว่าตั้งบาทหนึ่งเลขสวยมากๆเลย 299 นั่นเอง รีวิวการสมัครอินเทอร์เน็ต DTAC ไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว 20 เมกะบิตในราคา 299 บาท ไปเลย
คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
เพิ่งไปซื้อซิมมาใหม่เลยนะกิ๊บๆเลยแล้วผมก็ ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซิมพม่านะครับ <laughs> เฮ้อซิมพม่านะนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เป็นภาษาพม่าล้วนๆเลยนะครับ อ่านไม่ออกกันเลยทีเดียวนะ ภาษาพม่านะครับ นี่ดูกันใกล้ๆเลย ถ้าเราซื้อซิมพม่ามานะครับ หรือว่าเราไปซื้อมาเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันมีแค่ซิมแบบนี้นะครับ เป็นซิมพม่าเนี้ย พอเราซื้อมาเนี่ย ลงทะเบียนอะไรให้มันเรียบร้อยใช่ไหมครับ ลงทะเบียนปั๊บ เสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยเนี่ย เราต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็กดดอกจัน107ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะเป็นภาษาไทยนะแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วผมก็ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ระบบได้ทำการเปลี่ยนภาษาไทยเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคตอนนี้ผมไม่มีเงินเลยนะครับ ดอกจัน101สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็เช็คให้ดูกันก่อนนะครับว่าผมไม่มีเงินเลยยอดเงินของคุณเหลือ0 บาท ใช้ได้ถึงวันที่ 31 เดือน 1 65 นะครับ <laughs> นี่ใช้ได้เดือนเดียวเองครับเพราะเพิ่งเป็นซิมใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะเติมเงินแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเติมเงินแป๊บหนึ่งนะ โอเค ผมได้ทำการเติมเงินเข้าซิมเรียบร้อยแล้วนะครับ 300 บาทนั่นเอง เราก็จะมาทำการสมัครกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ กดตามนี้เลยนะครับ รหัสของ DTAC นะ 299 บาทนะครับ ดอกจัน104 ดอกจัน 299 สี่เหลี่ยมนะครับนี่อันนี้คือรหัสความเร็ว 20 เมกะบิตนะครับของค่าย DTAC นั่นเองในราคา 299 บาท มันจะมีของแถมอะไรไหมมันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะครับและมันจะมีค่าภาษีอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันจะมีค่าภาษีหรือเปล่าอ่ะของค่าย DTAC นะผมก็ไม่ถนัดค่ายนี้ด้วยแต่ก็อยากจะสมัครให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับกดเลยโจ กรุณารอรับ SMS นะครับระบบกำลังดำเนินการนะรอรับ SMS นะครับผมก็จะรอรับ SMS นะแล้วเราก็มาดูกันนะครับเฮ้มาแล้วนะครับแดงแป๊ดๆเลยนะครับกดเข้าไปดูกันเลยนะนี่ เริ่มใช้อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดความเร็วนะครับ20 เมกะบิตนาน 30 วันต่ออายุอัตโนมัติจนกว่าจะยกเลิกได้แล้วค่ะโอ้โห ต่ออายุจนกว่าจะยกเลิกเองเหรอเนี่ยใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะต่ออายุ 6 รอบอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ค่อยได้ใช้ค่าย DTAC สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มาสมัครให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะว่าสมัครแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับรหัสอะไรในการสมัครนั่นเองนะก็เป็นการรีวิวให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับส่วนด้านบนนะครับตรงนี้เห็นไหมนี่ Free Fire เกมนะครับ Free Fire แล้วก็ ROV เนี่ยความเร็วสูง 4 เมกะบิตนะครับนาน 30 วันคือเขาแถมมาให้นะครับและเขาก็ยังแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับก็คือ Facebook Line WhatsApp แล้วก็ Messenger อันนี้ความเร็ว 4 เมกะบิตนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าเราดู YouTube หรือว่า ท่องโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็จะมีความเร็ว 20 เมกะบิตนะครับไม่เกินนั้นเพราะว่าเราทำการสมัครไปแล้วนั่นเองเดี๋ยวเรามา test speed กันดีกว่านะว่าความเร็วระดับ 20 เมกะบิตของค่าย DTAC เนี่ยมันจะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณไหนนะครับนี่นะครับผมก็จะใช้แอป Speed Test นะนี่จึ๊กเข้าไปนะครับ จึ๊กเข้าไปนะครับ เขตหนองแขมที่ผมอยู่ความเร็ว 20 เมกะบิตไปแล้วโอ้โหโอ้โห แรกๆดีมากเลย13 14 13 14แล้ว14ไป15 15 16 16 17 18 18 18แล้ว18แล้วโอ้โห18 เมกะบิตนะครับความเร็วของ DTAC ใช้ได้ใช้ได้ แต่นี่คือสำหรับซิมใหม่นะครับเราก็เอามาแชร์ hotspot เอามาแชร์ให้มือถือเครื่องอื่นๆเนี่ยได้เล่นกันนะครับหรือว่าเอามาแชร์เข้าทีวีก็ได้นะถ้าใครบ้านไหนมีสมาร์ททีวีนะครับเป็นรุ่นสมาร์ททีวีเนี่ยก็สามารถเอามาเชื่อมต่อกับสมาร์ททีวีแชร์เข้าทีวีดู YouTube จอใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะครับราคารวมภาษีแล้วนะครับผมเติมเงินไป300ดูซิว่าเหลือกี่บาทนะครับลองเช็คให้ดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่ เหลือ 1 บาทนะครับ ไม่มีภาษีเลย จาก 300 นะครับ 299 บาท เป๊ะๆ ถูกกว่าทรูอีกนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสมัครอินเทอร์เน็ต ความเร็วไม่อั้นไม่จำกัดนะ ถือว่าสัญญาณของ DTAC เนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะครับ ในพื้นที่ที่ผมอยู่นะ ในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยก็คือเขตหนองแขมนะครับ ค่อนข้างจะดีนะสำหรับสัญญาณของ DTAC แล้วแต่พื้นที่ของท่านผู้ชมนะ แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละท่านนะครับ พื้นที่ของแต่ละท่านเนี่ยบางทีก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ บางที่ก็แรงบางที่ก็ไม่แรงนะ อยู่ที่พื้นที่นะครับ แต่ของผมเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ถ้าใครสนใจก็ลองดูก็แล้วกันนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมดเขตหมดอายุวันไหนเมื่อไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าทาง DTAC เนี่ยเขาจะเอาออกไปเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยใครสมัครไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าโปรตัวนี้ได้สิ้นสุดการให้บริการการใช้งานไปแล้วนั่นเองนะครับ ก่อนจะสมัครอินเทอร์เน็ตทุกๆ ครั้งนะ อยากให้กดเลขรหัสดูก่อนนะครับ ลองกดดูก่อน ถ้ามันมีข้อความว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินคุณไม่พอ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำว่าเงินไม่พอประมาณนี้นะ แสดงว่าซิมของเราเนี่ยสมัครได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ขอให้มันเป็นซิมใหม่นะ ขอให้มันเป็นซิมใหม่ด้วย เพราะโปรนี้ออกแบบมาเพื่อซิมใหม่นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ